สวัสดีค่ะแอนนุยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ติดกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ช่วยเผยแพร่ข้อมูลที่แอนนุยแชร์ไปนะคะเราแบ่งปันสิ่งที่สิ่งที่ดีนะคะ อันนี้ก็คือข้อความที่แอนนุยเจอมานะคะ ก็คือการที่เรา เราต้องละทิ้งโปรแกรมเก่าๆ ก็คือโปรแกรมที่เขาสอนเรามันไม่ได้มีประโยชน์ต่อเรานะคะ มันทำให้เราไขว้เขว มันทำให้เราหลงทาง คุณต้องละทิ้งสิ่งที่คุณถูกตั้งโปรแกรมไว้ให้เชื่อตั้งแต่เกิด ซอฟต์แวร์ที่อยู่ในสมองเราตอนนี้มันไม่ได้บริการเรานะคะ เราจะต้องปล่อยทิ้ง เพราะว่าโลกที่มาใหม่เนี่ย มันจะทำให้คุณมันไม่มีเกาะขีดจำกัดนะคะ มันไม่มีขีดจำกัด โลกที่เขาสอนเราเนี่ย มันถูกจำกัด โดยที่เราไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราอยู่จนชิน เราคิดว่าเรามีความสุข แต่จริงๆเราทำได้มากกว่านั้น โอเคนะคะ หนุ่ยก็จะพามาดูนะคะว่าอะไรบ้างที่เขาโกหกเรานะคะ ทุกอย่างเนี่ยเราถูกโกหกนะคะ เราจะต้องลืมมันไปเลย บางคนอาจจะตะลึงนะคะ เพราะว่าแอนนุ้ยทุกครั้งที่แอนนุ้ยรู้ความจริงเกี่ยวกับอะไรต่างๆที่มันลึกซึ้งมันมันสะเทือนไปถึงหัวใจนะคะ ร้องไห้นะคะ ร้องไห้ ร้องไห้จนแบบ คือต้องไปร้องไห้คนเดียวนะคะ เพราะว่าบางทีสามีอาจจะไม่รู้ แต่เมื่อวานนี้ก็เลยเล่าให้เขาฟังนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจ แต่เขาก็ยอมรับฟังนะคะ เพราะว่าแอนนุ้ยคิดว่าสามีแอนนุ้ยเนี่ยมามาดูแลแอนนุ้ยนะคะ ทุกคนเนี่ยที่เราเข้ามาอยู่ในที่ที่เขามาเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย เขามาดูแลเรานะคะ เขาเราก็ดูแลเขา เขาดูแลเรานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะดูดูแลเรามากกว่านะคะ บางทีเราคิดว่าเขามาอะไรอ่ะ คือเหมือนกับว่ามามาชะลอเราให้ให้ตื่นรู้ช้าลง แต่ว่าจริงๆแล้วเขามาเป็นครูสอนให้เรานะคะสำหรับข้อความนี้นะคะแอนนุ้ยก็แปลมานะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ดูให้ให้ให้ทุกคนได้รู้นะคะ ว่าอันมันคืออะไรนะคะ เราทุกคนถูกเลือกที่จะค้นหา เราทุกคนต้องเลือกที่จะค้นหาพระคริสต์ภายในตัวเราเองนะไม่จำเป็นจะต้องมีศาสนา ในทางกลับกันศาสนาได้รับการออกแบบเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของของเรา จากข้อความที่เขียนไว้ใน ดี เอ็น เอ พระคริสต์ภายในพระกาย ข้อความที่เขียนไว้ใน ดี เอ็น เอ นะคะ ดี เอ็น เอ เราเนี่ยมีข้อมูลทุกอย่าง ทุกอย่างถูกสะสมไว้ใน ดี เอ็น เอ ถูกบันทึกถูกตั้งโปรแกรมไว้ ทุกอย่างทุกครั้งที่เรามาเกิดนะคะ เรามาเกิดหลายร้อยชั่วชีวิต คือหลายร้อยครั้งแล้ว แล้วมันบันทึกไว้ใน ดี เอ็น เอ ตรงนี้แหละค่ะที่เขาต้องการที่จะเปลี่ยนพันธุกรรมเพื่อจะไม่ให้เราจำความได้ไงคะ เขาเปลี่ยนแต่เขาไม่สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ เพราะว่า ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยเชื่อมกับพระผู้สร้างเขาไม่สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าจะเปลี่ยนได้ก็คือคนที่แบบขายจิตวิญญาณแล้วก็เหมือนกับว่าเออเปลี่ยนเป็นโรบอทอะไรอย่างนั้นอ่ะ อันนั้นก็คือการการเปลี่ยนเนาะ อันนี้นะคะ ทีนี้เขาก็บอกว่าพวกเขาสร้างศาสนามาเพื่อทำให้เราแตกแยกและหลอกลวงเรานะคะ คืออทุกทุกอย่างนะคะที่ที่อยู่บนโลกนี้เราก็ต้องเราก็ต้องละทิ้งไปค่ะ ความรู้เดิมๆความรู้เก่าๆ ตอนนี้เรากำลังเรียนรู้ใหม่เหมือนเด็กหัดเดินนะคะอันนี้ข้างล่างนี้ก็บอกว่าคำโกหกคำโกหกที่ยิ่งใหญ่ก็คือ พระเจ้าน่าจะพบได้นอกตัวเรา จิตสำนึกของพระคริสต์ที่กำลังกลับมายังโลก เป็นครั้งที่สอง คือคนที่เรากำลังรอคอยโอเคนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะข้างบน คือพระคริสต์ที่กำลังกลับมายังโลก ที่เรากำลังรอคอยเนี่ย ก็คือเรานั่นเองนะคะ เราคือคนที่เรากำลังรอคอย เราก็คือพระคริสต์ที่อยู่ในตัวเรานี่แหละค่ะ เราคือคนที่เรากำลังรอคอย การที่เราจะค้นพบได้เราก็ต้องนั่งสมาธินะคะ นั่งสมาธิ คือสมาธิอนุก็เคยบอกแล้วว่าเราไม่จำเป็นจะต้องนั่งสมาธิเหมือนที่ว่านั่ง แบบ ที่วัดอะไรเงี้ยเนาะ เราอยู่กับธรรมชาติก็ได้ ถ้าเกิดเราไม่ชอบจริงๆ แต่จริงๆแล้วแอดนุ้ยนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็ไม่ชอบนะคะ แต่ตอนเนี้ยถ้าเรานั่งเฉยๆเรามีความสุขนะคะ เราเหมือนตัวเราลอย ตัวเราเบา เราจะโฟกัสกับสิ่งที่เราโฟกัสได้ เมื่อก่อนเนี่ย ความคิดที่อยู่รอบ ตัวเราที่มันอยู่ในคลื่นรอบตัวเราเนี่ย มันจะเข้ามาในสมองเรานะคะ มันจะทำให้เรามีไม่ไม่มีสมาธิว่างั้นเถอะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเรา ตอนนี้บางคนอาจจะเริ่มกินอาหารที่ เหมือนกับว่าไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ คือ ถ้าใครยังกินเนื้อสัตว์ก็ไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คือ ถ้าสมมติว่าเราไม่กินได้ก็ดีค่ะ เพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยเขา เขาเขาทรมาน แล้วทีนี้ความกลัวมันอยู่ใน มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ มันอยู่ในเซลล์ของสัตว์นะคะ ถ้าเรากินอะไรลงไปเนี่ย มันก็จะไปบันทึก ในเซลล์ของเราเช่นกันนะคะ เซลล์ของเราก็ก็เลยจะมีพลังงานต่ำ แล้วก็จะไม่เชื่อมกับแสงที่มาจากนอกโลกนะคะ โอเคโอเคค่ะ อันนี้ก็จะ นี่ก็คือ อ่า อันนี้ก็เอามาจากเทเลแกรมนะคะ นี่คือภาพ อ่า เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะ อันดับต่อไปนะที่อนุแปลมาเนี่ยก็โพสต์ใน Facebook นะคะ ถ้าใครสนใจก็มาติดตามใน Facebook นะคะ จากบางทีโพสต์ก็ไม่ได้เอามาลงใน YouTube ทั้งหมดนะคะ คือบางโพสต์ก็ไม่ได้เอามาลงเนาะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะอนุก็อยากยินดี รับเข้ากลุ่มนะคะในใน ไลน์ นะคะ แล้วก็ ก็ก็ติดตามมาติดต่อมาใน Facebook ก่อนนะคะ แล้วก็จะให้ คิว อาร์ code เนาะ สำหรับอันนี้นะคะ ก็เจอเมื่อวานนี้ใน Telegram นะคะ ซึ่ง ซึ่งมันมันมีความรู้สึกว่าเวลาอ่านแล้วร้องไห้นะคะ ก็คือร้องไห้ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้โศกเศร้าเสียใจอะไรนะคะ แต่ว่า มันเหมือนกับเรารู้ความจริงอะเรารู้ความจริงแล้วมันกินใจมาก แล้วมันลึกมาก มันสั่นสะเทือนไปถึงหัวใจเลยทีเดียวนะคะ เหมือนกับ ครั้งแรกที่รู้ว่าเราก็คือพระเจ้านะคะ พระเจ้าอยู่ในตัวเราเนี่ย คือบางทีตอนช่วงแรกๆเมื่อปีที่แล้วที่แอนนุ้ยโพสต์ไปใน Facebook นะคะ บางทีคนเขาก็ คือ เขายังมีความเชื่อเก่าๆอยู่ เราจะเป็นพระเจ้าได้ยังไง พระเจ้าก็ พระเจ้าก็ อยู่คนละชั้นของเรานะคะ คือเขาสูงกว่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้ว เราอยู่ระดับเดียวกันหมดนะคะ เราก็คือพระเจ้าที่เราเคยมีความ เราเคยมีความสามารถนะคะ แต่เราจำไม่ได้แค่นั้นเอง เพราะว่าเราถูก เหมือนกับล้างโปรแกรมถูกบล็อกนะคะ เพื่อที่จะ มาดำเนินชีวิตแบบสามัญชนคนธรรมดา ในโลกนี้เพื่อที่จะเข้าใจทุกอย่าง ในบนโลกเนี้ยทำไมมันถึง พลังงานต่ำมันเป็นยังไง การที่เราถูกกดขี่ การที่เราเป็นทาส โดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ นี่ก็คือแบบข้อมูลนั้นถูก เหมือนกับว่าถูกถูกบันทึกไว้ใน ดี เอ็น เอ เราหมดเลย เราจำได้อะไรเงี้ยนะ คือเรามีความรู้สึก ว่าเราจะต้องมาช่วยคนที่ติดอยู่บนโลกเนี่ย เพราะว่าเขาติดอยู่บนโลก เราก็เลยต้องมาเรียนรู้ว่าชีวิตของเขาเป็นยังไง คนที่ยังไม่ตื่นเนี่ย คนที่เขามาเหมือนกับว่าเออเขามาอยู่ก่อนเรา แต่เราเนี่ยเป็น light worker เราเป็น star seed ที่มา เพื่อที่จะมาเรียนรู้แล้วก็มาตื่นก่อนเขา แล้วก็เพื่อที่จะเพิ่มพลังงานบนโลกให้สูงขึ้น แล้วก็เขาก็จะได้ตื่นอีกทีหนึ่ง แล้วทุกคนก็จะได้ตื่นนะคะ เพราะว่าโลกเนี้ย โลกที่สิบสอง เมื่อครบสิบสองโลกแล้ว จักรวาลจะเป็นยังไง เราก็ต้องแบบเรียนรู้ต่อไปนะคะ เพราะว่านี่แค่แค่เป็นการเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ การที่เราตื่นเนี่ย เป็นแค่การเริ่มต้น แล้วเรา ascension แล้วเราก็จะ เรียนรู้อีกว่า โลกข้างหน้านี้มันคืออะไรนะคะ มันมันจะอลังการมากเลยทีเดียว ถ้าเราได้ ความสามารถกลับคืนมานะคะ ซึ่งแอนนุ้ยก็เลยตื่นเต้นแล้วก็ร้องไห้นะคะ คือเมื่อวานนี้โอ้โหร้องไห้แบบอลังการเลย วันนี้อ่านอีกรอบหนึ่งไม่รู้จะร้องหรือเปล่านะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูนะคะ อ่า ก็คือ ในคำอธิษฐานของพวกเขาในใจนะคะ คือเราเนี่ย ถ้าเรานึกในใจเราคิดเนี่ย ทางจักรวาลรู้หมดนะคะ เขารู้หมดเลย มัน มันไม่มีอะไรเป็นเอ่อ เป็น private นะคะ แต่ว่าเราถึงจะต้องคิดดีทำดีไงคะ คือ เราจะ broadcast หมายถึงว่าเราส่งสัญญาณไปหมดเลย เราคิดเราพูด เราทำเนี่ย จักรวาลรู้หมดค่ะ เพราะฉะนั้นเราถึงว่าเขาถึงบอกว่า การที่ ที่เราแบบคือตอนเนี้ยเราไม่รู้จะคิดอะไรไงเราก็คิดแต่เรื่องที่แบบลบๆที่เขาสอนมาไง ตอนนี้เราถึงต้องจะต้องตั้งโปรแกรมใหม่ค่ะ เราตั้งโปรแกรมใหม่ก็คือการนั่งสมาธินะคะ ก็วนไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ คือเราคิดนะคะ คือบนคนบนโลกเนี่ยคิด ต้องการความช่วยเหลือนะคะ มนุษย์ มนุษยชาติส่งเสียงร้อง ขอความช่วยเหลือนะคะ ด้วยความรัก ของพระผู้สร้างนะคะ ก็คือแบบว่าโลกเนี่ย มันพลังงานต่ำลง ต่ำลง ต่ำลง คนก็ทรมานใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อไม่รู้กี่พันปีมาแล้วแหละ ทีนี้เขาก็เลยมีแผนที่จะ มาช่วยเรา คือมาช่วยคนบนโลกนี่แหละค่ะ ทีนี้ด้วยความรักของผู้สร้างนะคะ โลก ได้ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ไปยัง ทุก being ในจักรวาลนะคะ ทั้งหมด โดยขอความได้โดยขอขอให้มีอาสาสมัครมาช่วย เธอและลูก ลูกๆของเธอนะคะ โลกเนี่ยก็คือแม่ธรณีนะคะ แม่เราเรียกว่าแม่ธรณี เพราะว่า เขาคือแม่ของเราจริงๆ แล้วเขาก็มีชีวิตนะคะ เขามีจิตวิญญาณ เขารู้ว่าโลกเนี่ยพลังงานต่ำ ต่ำลง ต่ำลง ถ้าไม่มีคนมาช่วยเนี่ย เขาจะต้อง ไม่มีละ ไม่มีชีวิตต่ออยู่ต่อไป ก็คือโซลเนี่ยก็คือแบบ สลายอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้ทางทางฝ่ายจักรวาลก็เลยแบบเรียกซาซีดมา แล้วก็ จะมาช่วย คือจะมาช่วยเนี่ยจะไม่ไม่จะคือจะต้องลงมาบนโลกมาอาศัยอยู่บนโลกโดยที่เหมือนกับเป็นคนที่อยู่ที่นี่ดั้งเดิมว่างั้นเถอะ อ่าคือแม่ธรณีเนี่ย เขาถูกทำลายไงเหมือนกับว่าเออถูก มลพิษมีแต่สารเคมี มีแต่ ขยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเรา เราควรจะดูแลแม่ธรณีให้มากขึ้นก็คือทำความสะอาด ลดสารเคมีลดการใช้ พลาสติกอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้นะคะนุ้ยก็จะอ่านต่อนะคะ คือ ถ้าถ้าเกิดแม่ธรณีถูกทำลายคนก็ไม่สามารถอยู่ได้ เราอยู่ได้เพราะว่าแม่ธรณีเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ และการร้องขอได้ยินไปทั่วกาแล็กซี่นะคะจักรวาล ทั่วกาแล็กซี่เลย ดวงวิญญาณ ที่รัก จากระบบดาวนับพันล้านดวงมาเรียงแถวนะคะ เพื่อที่จะเป็นอาสาสมัครก็คือดวงวิญญาณก็คือพวกเรานี่แหละ เราคือดวงวิญญาณนะคะ วิญญาณของเราไม่เคยตาย การตายก็คือการแบบหลอกลวง illusion นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่แอนนุ้ยรู้ว่าการตายเนี่ยก็คือ illusion คือเราไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรต่อไป เรารู้แล้วว่าโลกใหม่กำลังมา เราไม่จำเป็นต้องกลัวว่าเราจะป่วยตาย เราไม่จำเป็นต้องกลัวที่ว่าจะมีสงคราม เราจะอดตายอะไรอย่างเงี้ย ตายแล้วเราก็เราไม่เคยตาย ตายเฉพาะร่างอันนี้เฉยๆนะคะ ร่างที่เรามาอยู่เนี่ย แต่ตอนนี้เราจะต้องเอาร่างของเราไปด้วย เราจึงต้องรักษาและดูแลร่างนี้ให้ดีที่สุดค่ะ กินอาหารที่มีประโยชน์ กินออร์แกนิก ล้างพิษด้วย ซี ดี เอส กินอ่าบอแร็กซ์ <laughs> นี่นะคะคลิปต่อไปอนุจะทำเกี่ยวกับบอแร็กนะคะ ประโยชน์มันมีมากมายนะคะ ก็คือคือดวงวิญญาณเนี่ยนับพันล้านดวงเนี่ยมาเรียงแถวนะคะ เพื่อที่จะเป็นอาสาสมัคร พวกเขารู้ว่า พวกเขาจะสามารถมาช่วยเหลือได้ แต่จะต้องช่วยจากภายในเท่านั้น ก็คือภายในโลกเนี่ย เขาจะช่วยอยู่นอกโลกไม่ได้ค่ะ คือกองกำลังที่อยู่นอกโลก เขาก็คอยช่วยเหลือเป็นเป็นดวงวิญญาณที่คอยดูแลเราเหมือนกัน คอยสนับสนุนเรานะคะดังนั้นพวกเขาจึงต้องลงมาจุติบนโลกในฐานะมนุษย์ และเข้าอยู่อาศัย รวมกับผู้คนบนโลกเหมือนคนทั่วไปนี่นะคะ แล้วก็เราก็มาเกิดกับครอบครัวที่เราเลือกนะคะ เราเลือกเกิดกับครอบครัวที่เราเลือกที่คิดว่าเขาสอนเราสิ่งแวดล้อมอที่จะให้ความรู้เราเหมือนกับว่าเออถ้าเรามาอยู่กับครอบครัวคนไทย เราก็จะเรียนรู้แบบคนไทยทีนี้ลูกลูกสาวกับลูกชายของแอนนุ้ยเนี่ยก็มาเกิดที่อเมริกาแล้วก็เรียนรู้ชีวิตแบบคนอเมริกาเรียนรู้จากแบบสิ่งแวดล้อมที่ที่ครอบครัวเรามีว่างั้นเถอะ เพราะว่าการตั้งโปรแกรมเนี่ยมันอยู่ในครอบครัวแล้วก็อยู่ในสังคม อยู่ในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็มีแบบรวดเร็วยิ่งขึ้นเนาะนั่นแหละค่ะ ช่วยเหลือในภาคพื้นดิน มันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และมีเกียรติ มีเกียรติอันสูงสุดนะคะเราทำสำเร็จแล้วเราจะต้องเหมือนกับว่าได้อัปเกรดระบบวิญญาณเราด้วยนะคะ อันนี้ ในการมายังโลกนี้คุณรู้ว่ามันจะต้องละทิ้งความทรงจำว่าคุณเป็นใครในฐานะวิญญาณ และละละทิ้งสภาพแห่งความสุขของคุณก็คือตอนที่เราก่อนที่เราจะมาอยู่ที่เนี่ย เรามีความสุขเรามีความสามารถ เพราะว่าเราเป็นพระเจ้าไงคะเราเป็นพระเจ้าเนาะอ่าแล้วเราก็มีสามารถความสามารถสร้างได้ก็คือแบบเนรมิตได้ไงอ่านี่แหละค่ะ เราละทิ้งทุกอย่างเพื่อที่จะมาอยู่บนโลกนี้ และคุณจะจากไปจากชีวิตเดิมมานะคะ หลายร้อยปีเลยทีเดียว แล้วเรามาเกิดที่นี่ เกิดแล้วเกิดเล่า ตอนแรกบางคนอาจจะเกิดเป็นหิน มาเกิดเป็นต้นไม้ มาเกิดเป็นหมา มาเกิดเป็นอะไรอะแมลง มาเกิดคือหลายชั่วชีวิตคนว่างั้นเถอะ แล้วมาเกิดเป็นคน บางคนอาจจะมาเกิดเป็นคนมีอาชีพอีกแบบนึง เกิดกับครอบครัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คืออ่าเราจะต้องเรียนรู้ทุกอย่างแล้วข้อมูลนั้นน่ะ ข้อมูลในแต่ละชาติที่เรามาเกิดมันก็อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรานะคะ ถ้าเราสามารถเชื่อมได้เราจะรู้ว่าเราคือใครแล้วก็เราเกิดเป็นอะไรบ้าง อันนั้นก็คือแบบเขาเรียกว่าห้องสมุดจักรวาลนะคะ ห้องสมุดโลกจักรวาลอะไรเงี้ย ที่เรียกว่าอ่า Akashic Record หรืออะไรนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะก็คืออคุณโอเค คุณซึ่งอยู่ท่ามกลางสายธารแห่งชีวิต อันเปี่ยมไปด้วยความรัก ก็คือด้วยความรักนะคะ เราถึงมาช่วยโลกก็คือแบบจักรวาลเนี่ยสร้างด้วยความรัก ความรักคือสายใยทุกอย่างเหมือนใยแมงมุมที่ที่ทำให้ทุกอย่างออยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข แต่ฝ่ายมืดเนี่ยสร้างสิ่งตรงกันข้ามไงคะ เขาถึงทำให้โลกเนี่ยดาวเคราะห์โลกเนี่ยมีพลังงานต่ำลงต่ำลงนะคะ ก็คือเราก็คือตอนนี้เรากำลังตื่นแล้วก็สร้างความรักแล้วก็ช่วยเหลือมนุษยชาติ แล้วก็พลังงานก็จะสูงขึ้น พลังงานจะสูงขึ้นเป็นระดับระดับไป ค่อยๆเป็นค่อยไป เพื่อที่จะปลุกคนที่แบบมาอยู่ที่นี่นานแล้วก่อนเราอีกนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แบบร่างกายเราก็จะถูกอัปเกรด เพราะว่าเราดูแลร่างกายมากขึ้นนะคะ คนที่ตื่นเนี่ยเขาเขาจะอย่างน้อยก็ต้องกิน ซี ดี เอส อย่างน้อยก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ไม่กินอาหาร คล้ายๆว่าอะไรอะ อาหารที่แบบสำเร็จในกล่องอะไรเงี้ยนะคะ ไมโครเวฟอะไรเงี้ย เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงเนาะ เพื่อที่จะปรับความสมดุลในร่างกายให้ร่างกายเราซ่อมแซมนะคะ แล้วก็อัปเกรด ดี เอ็น เอ ของเรานะคะ ตอนกลางคืน แล้วก็การนั่งสมาธินะคะ คิดบวกอะไรเงี้ย คือมันจะ เราจะเคยชินไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่แบบเออข้ามข้ามวันข้ามคืนเราก็จะกระโดดไปมีสุขภาพสมบูรณ์เลยอะไรเงี้ยนะคะ ร่างกายจะต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆแบบช้าๆร่างกายเราสร้างเซลล์กระดูกในช่วงหนึ่งปีหรืออะไรเงี้ยทุกหนึ่งปีเราก็จะมีร่างกายใหม่อะไรเงี้ยมันจะเป็นระบบอย่างนั้นนะคะ คือหมายหมายถึงว่าอัปเกรดนะคะ ไม่ใช่แบบแบบเปลี่ยนเป็นคนละคน ก็คือแบบว่าเด็กตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ย เราไม่ใช่คนเดิมนะคะ เราจะเปลี่ยนไปตลอด นี่ก็คือแบบตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนกลับมาเด็กอีกครั้งหนึ่งเนาะ โอเคนะคะแล้วได้ลงทะเบียนเพื่อมาใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์บนดาวเคราะห์นี้นะคะที่มีพลังงานความหนาแน่นที่ต่ำมากที่สุดในจักรวาล และในชีวิตแล้วชีวิตเล่าคุณถูกเผาคุณถูกทารุณคุณถูกทุบตี เพราะว่าเราพูดความจริง เพราะว่าเราจำได้ไง เราพูดความจริงเนี่ย ตอนนี้เรากำลังพูดความจริง แต่คนก็คนส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆว่ามามาเหมือนกับว่าเออมาต่อต้านเรานะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราเรารู้สึกเรามั่นใจมากขึ้น ก็คือมั่นใจมาตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละว่าเราพูดความจริงนะคะ แต่ว่าเราก็จะถูกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต่อต่อต้านนะคะ แต่เราก็ไม่สนนะคะ คุณถูกฆ่าไปเพราะว่าคุณเป็นตัวของตัวของคุณเองอความบอบช้ำทางจิตใจทั้งหมดนี้ทำให้คุณมีช่องว่างที่รู้สึกไม่คู่ควรไม่เคยดีพอ กลัวที่จะเป็นคุณ ชีวิตนี้คุณถูกวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง คือเราเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองนะคะ โหดเหี้ยม ความเจ็บปวด ความเจ็บปวดต่อการต่อสู้กับตัวเองก็ทนไม่ไหวในบางครั้งนะคะ ก็คือแบบว่าความทรงจำเดิมๆอ่ะ เราไม่รู้ว่ามันเอามาจากไหนก็เพราะว่ามันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ไง แต่เราไม่รู้ใช่ไหม ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันอยู่ใน ดี เอ็น เอ มันกำลังถูกล้างออก เพราะว่าความทรงจำเดิมๆ บางทีเราก็ไม่ชอบตัวเองใช่ไหมคะ บางทีเราก็ไม่ไว้ใจคนอื่น ทั้งๆที่คนอื่นน่ะดีนะคะ บางทีเราก็เหมือนกับ ตัดพ้อตัวตัวเองด่าว่าตัวเองนะคะ แต่อันนี้แหละ อันนี้แหละค่ะที่ที่เราจะต้องตั้งโปรแกรมใหม่ก็คือ เพราะว่าเราเราโดนมาหลายชาติไง เราโดนทารุณมาหลายชาติอะไรเงี้ยนะคะ อ่า <coughs> แต่แสงสว่างของคุณก็ไม่เคยหยุดเรียกหาคุณเพราะในส่วนลึกภายในก็คือภายในของเราเราก็ยังจำได้อยู่ ก็ นี่แหละค่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราต้องแบบมาค้นหาข้อมูลนี้ มันทำอะไรบางอย่างที่ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้อนุ้ยเนี่ยอยากรู้ว่าเราคือใคร เราอยากรู้ข้อมูลนี้ มันดึงดูดนะคะ เมื่อเมื่อตอน ตอนแรกๆที่อนุ้ยติดตามข้อมูลเหมือนกับว่า เออ เกี่ยวกับการเมืองอะไรเงี้ย คือไม่อยากหลับไม่อยากนอนนะคะ เพราะว่าอยากรู้ แล้วตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ไม่อยากหลับไม่ไม่อยากนอน แต่ว่าเราก็ต้องพักผ่อนนะคะ เพราะว่าการพักผ่อนก็คือการที่เราอัปเกรด your ดี เอ็น เอ ของเรานะคะ ร่างกายเราเนาะ คือแสงภายในเนี่ยมันมีรหัสนะคะ การที่รหัสภายในของเราเนี่ย กระตุ้นให้เรา ตื่นแล้วมาดูข้อมูลเนี้ย เพราะว่าเราเชื่อม กับ จักรวาลในระดับหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเชื่อมไปเรื่อยๆ ก็คือข้อมูลก็คือแสงสว่างนะคะ ข้อมูลคือแสง คุณจะจำว่าคุณ จำไว้ว่าคุณคือใครจำไว้ว่าคุณมาจากไหน นี่นะคะ ก็คืออันนี้มาจากเทเลแกรมนะคะอันนี้ ตอนนี้เราถูก